นี้ทัดมีสาระดีๆนะคะ จะนำมาแชร์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กำลังแต่งรถในรถยกสูงและรถโหลดเตี้ยค่ะ มีความจำเป็นไหมว่าจะต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงหรือว่าเปลี่ยนปีกนก หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะคำตอบมีไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ ลูกหมากกันโคลงงอนะคะ เพราะรถมีการยกขึ้น แต่ไม่ได้เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงมารถยกหรือรถโหลดเตี้ยเนี่ยระยะของตัวลูกหมากกันโคลงมันจะไม่เท่าเดิมนะคะ เหมือนกับตัวที่มาจากโรงงานนะคะ ถ้าโหลดแล้วไม่เปลี่ยนมันก็จะไปกระแทกกับตัวปีกนกค่ะ ปีกนกแบบนี้เลยนะคะอ่าอันนี้คือปีกนกนะคะ แล้วมันก็จะไปขูดกับลูกหมากคันชักด้วยนะคะ มันก็จะส่งผลให้เวลารถตกหลุมนะคะ หรือกระแทกแรงๆเนี่ย ก็จะทำให้ลูกหมากเนี่ยงอได้ค่ะ ส่วนกรณีปีกนกนะคะ ถ้าเราทำรถยกสูงนะคะ และรถโหลดแล้วเราไม่เปลี่ยนปีกนกนะคะ ยางจะถูกกินข้างไม่เท่ากันค่ะ หมายความว่าเราขับไปสักระยะเวลาไม่เกินสามเดือนนะคะ ยางข้างหนึ่งเรียบนะคะ อีกข้างหนึ่งถูกกินนะคะ ก็คือยางสึกนั่นเองนะคะ หากไม่เปลี่ยนปีกนกนะคะ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือ ยางจะสึกค่ะ จะกินข้างในหรือข้างนอกแบบนี้ค่ะ สรุปก็คือทั้งปีกนกและลูกหมากกันโคลงของเดิม รับน้ำหนักได้เพียงล้อเดิมเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยนะคะ รับน้ำหนักได้แค่ของล้อเดิมเท่านั้น ล้อใหม่ แม็กใหม่ ยางใหม่ มันมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น ความสูงเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นของเดิมจะทั้งปีกนกหรือลูกหมากกันโคลงก็ไม่แนะนำให้ใช้ของเดิมค่ะ